รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อสังหาในเครือชีวากรุ๊ป โรงพยาบาลนวมินทร์
โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโก อีโคคอส ในเครือชีวากรุ๊ป ชีวาแคสเซิลเขาใหญ่ คอนโดสไตล์ปราสาทอังกฤษ ราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ชีวาพูลวิลล่าเขาใหญ่ บ้านในฝันของคนรักสุขภาพ
สวัสดีครับแฟนๆชาวคนรักบ้านครับพบผมอาจารย์เชี่ยวนะครับเป็นประจำทุกอาทิตย์บ่ายสบายๆครับ ข้างหลังผมนี่ก็คือชีวาปาวติครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในระบบนิเวศของชีวาแซงจูรี่ครับ ชีวาแซงจูรี่ประกอบด้วยนิเวศที่ซับซ้อนครับมีทั้งคอนโดมิเนียมนะครับ ที่ขายขาดและการลงทุนครับที่นี่ราคาเริ่มต้นที่หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นบาทครับ แล้วก็ที่ The Castle นะครับเดี๋ยวช่วงเบรกที่สองผมจะพาแฟนที่ The Castle กัน The Castle นี่ราคาเริ่มต้นที่จองสิทธิ์นะฮะจองสิทธิ์เป็นเจ้าของห้องเนี่ย สามห้องล้านห้องละสามแสนสาม นะครับ เออเรามีคอนโดมิเนียมนะครับทั้งขายขาดและการลงทุน เอ่อเรามีเอ่อโรงแรมนะครับชีวาคันทรีนะครับเรามีสวนออร์แกนิกนะครับ ขนาดเก้าไร่และขยายเก้าไร่นะครับ เอ่อเราปลูกอย่างเราทานได้เราทานอย่างปลูกได้ครับที่นี่ you are what you eat ครับเรามีศูนย์แพทย์นะครับศูนย์เวชศาสตร์ ฟื้นฟูชะลอวัยชีวเวชนะครับ มีสวนนาสุยานนะครับมี รีสอร์ทสไตล์ cottage แล้วก็ terrace นะครับ เรามีธรรมธาราธรรมธาราก็เป็นสถานปฏิบัติธรรมครับ เรามี spa complex นะครับที่นี่ครบถ้วนนะครับมีแพทย์แผนไทยมีอบสมุนไพรต่างๆนะครับแต่ที่นี่ครับปกตินะครับ ผมหลับตาย้อนอดีตนะครับ เรามีความฝันว่าจะสร้างห้องประชุมที่จุประมาณสักสองร้อยถึงสามร้อยท่านนะครับ เป็นที่ทำกิจกรรมที่หลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นบางทีผมก็บรรยาย เกี่ยวเรื่องอสังหาบ้างนะครับมีคอนเสิร์ตบ้างมี ลีลาศบ้างให้ครึกครื้นครับ บางทีก็มีคุณหมอนะคุณหมอบุญชัยบางทีท่านก็บรรยายที่บ้างนะครับ ผมนึกนึกภาพตอนที่น้องชายผมฮะ โจยสมิธนะครับมาเยี่ยมที่นี่นะครับตอนนั้นเรายังไม่เสร็จนะครับ แล้วเขากับผมก็เดินชมกันที่นี่ครับครับไปดูว่า กว่าชีวาปาวติ ดนตรีกวีศิลปะครับ เขาจะมาถึงจุดนี้เนี่ยเขามีความเป็นมาอย่างไงครับซึ่งเป็น ภาพจำที่น่าประทับใจเหลือเกินครับไปชมกันครับ อันนี้ก็เป็นภาพ perspective
อา
นะฮะ เสร็จแล้วจะเป็นอย่างเงี้ย
ภาพจะเหมือนจริง
สวยจริงนะครับ
นะฮะ
ก็จะมีสระน้ำนะครับ อาคารนี้ก็เป็นอาคารขนาดพอสมควรละ
โอ้ ครับ
ก็เพื่อเพื่อ เอฟ ซี
ครับ
แค่นี้น้อยเกินไป
นี่ ที่ ที่
<laughs>
ที่ผมพอจะเดาออกนะครับ
อ่า
ตรงนี้เท่าที่เห็นแต่ตรงที่หลังจากคนยืนอีกอะ
อ่า ใช่เป็นอาคารขนาดสี่หลังนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูหลังเมนก่อนนะครับ
เอ่อ
หลังประธานเชิญเลยครับ
ครับผม
นี่เสียงยืนอยู่ก็มีเสียงน้องแกะร้องทักทาย
ครับ
นะครับที่นี่ทั้งพี่ม้าลมดีพี่แกะลมดี
ครับ
เชิญข้างในครับ นี่เขาเริ่มเริ่มที่จะคิดเรื่องเฟอร์นิเจอร์แล้วนะครับเฟอร์นิเจอร์เราก็ไม่อยากเหมือนใครนะครับ
ครับ อา
เรา back to basic กลับสู่ธรรมชาตินะครับ
ครับ ที่
อันนี้คือนี่คือ prop ลงบันไดเวียนนี้ไปไปสู่ชั้น
ครับ
basement
ครับ
ลึกสามเมตร
อืม
จากจากดินนะฮะ
ที่ว่าเป็นห้องเก็บพวกอาหาร อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ?
อาหารเก็บข้าวเปลือก
อ๋อ ครับ
ลงสีลงสีข้าวอยู่เนี่ยครับ
ครับ
เพราะอะไรครับเพราะจากประวัติศาสตร์ของของประเทศไทยเนี่ยเรามีน้ำท่วม
ครับ
หลายครั้งจนกระทั่งเราเชื่อว่ามันท่วมอีกแน่นอน
ครับ ครับ
เรามีปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า
ครับ
ซึ่งนับวันจะทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
นะฮะกรุงเทพข้างหน้าเนี่ยเป็นโรงสีนะครับ
โอ้
แล้วในนี้เป็นห้องเก็บไวน์นะฮะกำแพงเราหนาประมาณขนาดนี้ครับกำแพงหนาขนาดนี้
อู้ เย็นนะเนี่ย
ใช่ครับอุณหภูมิจะข้างหน้าข้างในจะลดต่ำลงมาอีกสององศา
เออ เพราะธรรมดาแล้ว ห้องเก็บไวน์นี่อุณหภูมิมัน เขา ธรรมดาทั่วไปเขาจะมีแอร์ มีอะไรครับ
ครับเครื่องดื่มนะครับ cool store นะครับก็เดี๋ยวจากนี้เนี่ยเราขึ้นไปชั้นสามถ้าเราเปลี่ยนสังหาจากความความต้องการเป็นความจำเป็นปุ๊บเนี่ยเพราะฉะนั้นที่นี่คืออะไรครับคือสังหาตอบโจทย์ความจำเป็นของชีวิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนประเทศไทยเนี่ยประมาณยี่สิบล้านคนตอนนี้คนยี่สิบล้านคนมีความเหมือนกันยังไงผมค้นพบโดยบังเอิญเนาะเป็นโรค เอ็น ซี ดี ไม่ความดันก็เบาหวานไม่เบาหวานก็หัวใจไม่หัวใจก็มันจุกตับตับแข็งสโตรกเป็นมะเร็งเขาเรียกว่า non communicable disease คือโรคไม่ติดต่อแต่เกิดจากการพฤติกรรมใช้ชีวิตลองคิดดูครับว่าถ้าท่านสามารถทำอสังหาริมทรัพย์เนี่ยช่วยคนเหล่านี้จะดีขนาดไหนแล้วบทพิสูจน์จริงก็มาถึงตอนโควิดจำได้ไหมครับว่าสี่ปีโครงการลักษณะนี้ต้องเกิดขึ้นทั่วประเทศ นะครับคนลงทุนเราเรียกว่าชีวา Wealth and Wellness คือความมั่งคั่งและสุขภาพดี เศรษฐีต้องร่ำรวยขึ้นและสุขภาพดีขึ้น เรามีศูนย์แพทย์ มีโรงแรมนะครับ มีสถานปฏิบัติธรรมนะฮะเราต้องเห็นภาพนี้ก่อนนะครับ อันนี้ภาพนี้เก่ามากแล้ว ประมาณสองปีที่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้อาคารหลังนี้มันมันขยายมามุมนี้อีกแล้ว เมื่อกี้เราเมื่อกี้เรานั่งเรานั่งคุยตรงนี้นะครับ นั่งคุยตรงนี้ เรามีพันธสัญญาว่าจะดูแลคน หนึ่งพัน ครอบครัว ที่นี่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ครอบครัว แล้วถ้าเราพร้อมเราก็จะทำบัตร supplement ให้เขาดึงเพิ่มมาอีกห้าคนนะ แล้วก็เราจะก้าวเข้าไปอีกขั้นหนึ่งที่แบบเราภูมิใจมากคือการใช้การตั้งศูนย์สกัดน้ำมันสกัดเย็นนะครับ ห้องนี้เป็นห้องที่เราเพิ่งตกแต่งล่าสุดเลยนะ จะเหนือกว่าห้องตึก ตึกที่ผ่านไปอีกดูข้างใน ห้องนี้ยี่สิบสี่ตารางเมตรนะครับ
โอ้
ข้างบนตรงนั้นข้างบนนั้นจะเป็นห้อง
สบายเลย
control room ฮะ
นะ
เรื่องเสียง เรื่องไฟ สปอตไลท์
อืม
ตรงนี้จะเป็นจอภาพยนตร์
อืมฮึ
เราจะมีเทศกาลภาพยนตร์ย้อนยุคนะ เทศกาล
อืม
เอ่อช่วงเป็นคลาสสิกนะฮะ แฟนฉันเนี่ยอยากให้ให้เด็กรุ่นใหม่ได้มาเห็น
ครับ
ได้มาชมกันเจ้าคิดว่าไงในในฐานะที่คนเป็นคนที่เล่นดนตรีแล้วมีความรู้เรื่องอะคูสติก
อืมผมว่าเอาเฉพาะเลนส์เนี่ยมันได้ละ
อ่า อ่า
เฉพาะเลนส์มันได้ละ
ครับมุมนี้เป็นมุมโปรดผมครับ เป็นชิงช้านะครับ ซึ่งเย็นๆเนี่ยโอ้โหสุดยอด หรือตอนเช้าครับ สายหมอกบางๆครับข้างหลังผมนี่ยังเป็นชีวาปาวติครับ เป็นอาคารขนาด แปดพัน ตารางเมตรนะครับ มีสระบัวอยู่ตรงกลางนะครับ มีร้านอาหาร มีห้องประชุมสัมมนานะครับ มีห้องเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะครับ เป็นทุกอย่างพร้อมและมีจิตสมบัติวิมุตติชาลัย เป็นสถาบันให้ความรู้ครับ เร็วๆนี้ก็จะมีศูนย์เกี่ยวกับเรื่องน้ำมันนะครับ น้ำมันเกี่ยวเรื่องน้ำมันรำข้าว น้ำมัน sesame oil ครับ น้ำมันงาดำ น้ำมันอะโวคาโดเนี่ย ซึ่งเกี่ยวเรื่องสุขภาพนะ จากบริเวณตรงนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่เรามีความภูมิใจครับว่า ไม่มีใครเชื่อว่าเราจะสร้างสามารถสร้างศูนย์ในขนาด แปดพัน ตารางเมตรได้นะครับ มูลค่าก็น่าจะเกือบ สองร้อย ล้านนะครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นจากความฝันความหวังครับ ชีวาปาวตีเป็นศูนย์ศูนย์กลางของชีวาแซงจูรี่ครับ จากความสำเร็จของชีวาแซงจูรี่นะครับ ดูจากภาพโดรนเนี่ยนะครับ เรามีคอนโดมิเนียม กว่า หนึ่งพัน ห้องครับนะครับ ที่นี่ หก อครบครับ อากาศที่ยอดเยี่ยมของเขาใหญ่ โอโซนเจ๋งของโลกครับ อาหารนะครับ เรามีสวนผักออร์แกนิก นะฮะเรามีเราทำชีสเองทำโยเกิร์ตเองนะครับทำพิซซ่าเองนะครับ อารมณ์ที่ยอดเยี่ยมนะครับ สักพักเดี๋ยวผมจะขี่จักรยานว่ายน้ำแล้วนะครับ ออกกำลังกายนะครับอายุรเวทคือมีมีคุณหมอนะครับ รวมถึงพักอาศัยนะครับ พอเราเสร็จโครงการที่ The Sanctuary แล้วนะครับ ตามคำเรียกร้องครับ แล้วก็ไปเปิดสายที่สองนะครับผมชื่อว่า The Shiva Castle นะครับ Castle ก็เริ่มจาก ความฝันเล็กๆก่อนนะครับ ผมใช้ชีวิตที่อังกฤษ เกือบ สิบสอง ปีครับ อยู่ที่ King College ที่อเบอร์ดีนนะครับ ที่นั่น เต็มด้วยความจำที่ยอดเยี่ยมครับ ผมประทับใจในปราสาทของอังกฤษนะครับ ปราสาทของอังกฤษทางเหนือครับ ปราสาทขนาดเล็กที่ humble อ่อนน้อมถ่อมตนครับ ที่เขาใหญ่เรามีปราสาทแบบฝรั่งเศสนะครับ ที่ไมโอโซน ปราสาทแบบอิตาลีที่ทอสคานา ผมคิดว่าเอ๊ะน่าจะมีปราสาทแบบอังกฤษที่นี่นะครับ ผมก็เลยนั่งสเกจเงียบๆเป็นเดือนๆครับ จนกระทั่งตกผลึกนะครับ ออกมาเป็นภาพสามมิติที่ยอดเยี่ยม ครับเดี๋ยวผมจะพาแฟนๆไปดูของจริงกันว่า เขาสร้างเสร็จไปเยอะมากแล้วนะครับ คอนโดมิเนียม ห้องแรก ก็น่าจะเริ่มโอนได้ภายในเดือนนี้แล้วนะครับ ผ่านกระบวนการ ทั้งทางเทศบาลนะครับ ทางธนารักษ์ที่ดินนะครับ เลขทะเบียนบ้านออกแล้วนะครับ ไฟฟ้าจ่ายไฟเข้าแล้วทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ ก็ อย่าเพิ่งเชื่อผมครับ ไปชมว่า Shiva Sanctuary แล้วคลี่คลายเป็น The Shiva Castle เขามีกระบวนการยังไงนะครับ แล้วทำไม เเราสามารถที่จะจองสิทธิ์นะครับ เพียงสามห้องล้าน คือห้องละสามแสนสาม ผมว่าไม่มีอะไรถูกนี่หรอกครับ ไปชมว่าที่นั่นสวยมากนะครับวิวนั่นเหลือเชื่อเลย แต่ห้ามเชื่อผมครับ Seeing is believing ไปเยี่ยมชมดีกว่าครับ
จากที่เหมียวเห็นแบบของ The Castle แล้วนะคะ ต้องเรียกว่าแบบคือร้องว้าวอะค่ะ นอกจากทำเลจะดีแล้วนะคะ ข้างหน้าติดภูเขาข้างหลังติดภูเขามองเห็นวิวแบบพาโนรามาแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ แล้วตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ชีวิตเราได้ดีมาก สไตล์อังกฤษนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมีผับด้วยนะคะ ผับสไตล์อังกฤษ และสิ่งแวดล้อมที่นั่นนะคะ มีเลี้ยงแกะ มีเลี้ยงแพะ แล้วก็มีอาหารที่แบบว่าธรรมชาตินะคะ แล้วที่สำคัญนะคะในเรื่องของความสวยความงาม Aesthetic Sanctuary สิ่งนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะคะสำหรับผู้หญิงอย่างเรานะคะ เพราะว่าเราจะแก่ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราได้ดูแลตัวเองในอากาศที่ดีนะคะ แล้วก็การกินที่ดีและอารมณ์ที่ดีเนี่ยนะคะ จะสวยไปไหน เรียกว่าสวยไม่ไหว ปังไม่ไหวเลยนะคะ เหมือนเป็นคอนโดมิเนียมในฝันนะคะ แล้วก็ คือในเรื่องของระบบนิเวศเนี่ยมันใช่เลยอะเราไม่ได้มีโอกาสที่จะไปอยู่ประเทศอังกฤษเนาะเราอยู่ที่เมืองไทย แต่เหมียวว่าในมุมของเหมียวเนี่ยมันดีมากเลยนะคะ ที่เราอยู่เมืองไทยแต่เหมือนมีบ้านหรือมีคอนโดมิเนียมอยู่ที่ประเทศอังกฤษไลฟ์สไตล์แบบนี้เลยค่ะที่ต้องการ
จากสภาวะมลพิษฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในเมืองใหญ่ที่เข้าขั้นวิกฤต ที่มีผลต่อสุขภาพของท่านและคนที่คุณรัก นี่คือทางเลือกที่อาจจะเป็นทางรอดกับโครงการคอนโดเดอะชีวาแคสเซิลคอนโดรักสุขภาพเพื่อที่อยู่อาศัยและการลงทุน ท่ามกลางธรรมชาติอันแสนบริสุทธิ์เขาใหญ่แหล่งโอโซนอันดับเจ็ดของโลก เปิดให้ลงทุนแล้ววันนี้จองสิทธิ์เป็นเจ้าของทันที จากราคายูนิตละ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท เหลือเพียง สามแสนสามหมื่นสามพัน บาท เท่านั้น จำง่ายๆกับแคมเปญสุดว้าว ลงทุน สาม ห้องจ่ายเพียงล้านเดียว สนใจสอบถามโทร ศูนย์หกสี่ ห้าสองสี่ ห้าเจ็ดศูนย์เก้า เดอะชีวาแคสเซิลเขาใหญ่ คอนโดหรูแห่งใหม่ แหล่งธรรมชาติ โอโซนอันดับเจ็ดของโลก ร่วมฉลองความสำเร็จกับคอนโดเดอะชีวาแซงจูรี่เขาใหญ่ พร้อมเข้าอยู่แล้ววันนี้ จัดโปรพิเศษจากราคา หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่น บาท เหลือเพียง หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้น พร้อมโอนโฉนด ฟรี ค่าส่วนกลาง หนึ่ง ปี สิ่งอำนวยความสะดวกและระบบนิเวศครบครัน อาทิ ร้านอาหาร สระว่ายน้ำ สวนนันทอุทยาน ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูชะลอวัย ชีวเวช สปอร์ตคลับ ชีวาเรเจน อาคารย้อนวัยวันวาน โทรจองด่วนที่ ศูนย์หกสี่ ห้าสองสี่ ห้าเจ็ดศูนย์เก้า ศูนย์แปดหนึ่ง สี่สองหนึ่ง แปดสามสองสาม เติมชีวิตใหม่ให้มีชีวา ท่ามกลางธรรมชาติอันแสนบริสุทธิ์ เขาใหญ่ โอโซนอันดับเจ็ดของโลก